7 เทคนิคเล่นยุคสำรวจให้เทพ เล่นยังไงไปดูกัน สวัสดีครับผมช่องเฟซบอยข้าวครับผมก็วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการเล่นยุคสำรวจนะครับ ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คำว่าประสบความสำเร็จของเราก็คือทำ Legacy Path ได้ครบนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ก็สรุปสั้นๆเลยมี 7 ข้อนะครับ อ่ะเราไปดูกันทีละข้อนะครับผมมาเริ่มกันที่เทคนิคข้อที่ 1 ครับ คือให้เราเลือก Legacy Path ให้เหมาะสมกับเรามากที่สุดนะครับ ซึ่งเราจะมี Legacy Path Option อะไร ให้เลือกบ้างนะครับ ก็อยู่ที่เราทำ quest อะไรมาในยุคโบราณนะครับ ก็ เนี่ยมันจะมีอย่างนี้นะ ซึ่งอันนี้จะเป็น list ทั้งหมดเลยนะครับ ว่าเรามีอะไรบ้าง แต่แนะนำให้มาอัพทีละอันนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ ซึ่งอันที่ดีที่สุด Legacy Option ที่ดีที่สุดในยุคโบราณก็คือ Silk Road Golden Age นั่นเองครับทำให้ City ของเราเนี่ยยังคงเป็น City อยู่ก็คือจะไม่กลับไปเป็น town นั่นเองครับ เมืองใหญ่จะยังเป็นเมืองใหญ่อยู่ จะไม่กลับไปเป็นเมืองบ้านนอกอีกแล้วนะ ซึ่ง City กับ town เนี่ยความแตกต่างของมันเนี่ยก็มีเยอะเลยนะครับ แต่หลักๆ อธิบายให้ฟังคือ City จะมีอิสระในการสร้างมากกว่านะครับผม อย่าง town เนี่ยเราไม่สามารถสร้างได้ครับ เราต้องซื้ออย่างเดียวเห็นไหม เราใช้ production ไม่ได้ และสิ่งก่อสร้างก็มีจำกัดนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ City บ้าง เนี่ย City จะมี District อะไรให้สร้างเยอะมากกว่านะครับผม ประมาณนั้น ซึ่ง ก็แนะนำเลยนะครับ อย่าพลาด Silk Road Golden Age นะครับทำให้ได้ครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ดีมาก ๆ เลยครับ คือของสายทหารครับ เป็น Fealty นะครับ บวก2 Settlement Limit 2 อันนี้ดีที่สุดแล้วนะครับ ยังไงก็ควรมีไว้นะครับ ทั้ง Silk Road Golden Age และ Fealty นะครับผม ใดๆก็คือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ให้เลือกอันที่คุณรู้สึกว่าเข้ากับสถานการณ์ที่สุดนะครับ ก็ แนะนำให้เลือกทีละอันนะจึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็เลือกเสร็จแล้วก็ ปิดฟิลเตอร์ ก็จะได้ดูว่ามันมีอะไรให้เราเลือกบ้างเต็มๆหรือถ้าใครจะถนัดดู list เต็มๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ ผมจะดูสอนวิธีนับแต้มเลยนะ คืออย่างเงี้ยผมมีแต้ม ให้ดูไอคอนนะครับ ไอคอนแล้วก็ด้านซ้ายจะเป็น มีกี่แต้มเนาะ Economic ผมมี 3 Military ผมมี 3 Culture ผมมี 0 Science ผมมี 3 แล้วก็มี Y Y เนี่ยคือแต้มอิสระสามารถซื้อของอันไหนก็ได้นะอันนี้ผมมี 1 แต้มนะครับ ก็แล้วแต่เลยครับผม แล้วก็มันจะมี choice นะครับ ให้เปลี่ยนเมืองหลวงได้ด้วยนะ ซึ่งพอเปลี่ยนเมืองหลวงเนี่ยจะเป็นการ ทำให้เมืองที่เราเปลี่ยนเนี่ย เมืองที่เราเลือกเนี่ย อย่างอันเนี้ย ถ้าผมเลือกโรมาเนี่ย โรมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็น city เลยนะ ตอนนี้มันยังเป็น town อยู่ใช่ไหม แต่ถ้าผมเลือกโรมาเนี่ย เปลี่ยนเมืองหลวงมาอยู่ที่โรมาแทนเนี่ย โรมาก็จะกลายเป็น city นะครับผม ก็ เป็นมีหลายอย่างให้เลือกนะครับ ตรงนี้ก็ลองดูพิจารณากันดูขึ้นอยู่กับว่าเราทำผลงานในยุคโบราณมาดีแค่ไหนนะ ข้อ 2 คือการที่เราจะต้องวิจัย Civic ที่ชื่อว่า Piety เป็นอันแรกครับผมทำไมต้อง Piety เป็นอันแรก เพราะว่า Piety เนี่ยจะปลดล็อกการสร้างวัดนะครับ Temple นี่เองนะครับ คือวัดเนี่ยจะทำให้เราสามารถสร้างศาสนาได้ครับ ศาสนาก็ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ มันก็จะมีให้เลือก Reliquary Belief นะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการได้มาซึ่ง Relic ครับ ซึ่ง Relic เนี่ยก็จะเป็น Great Work ของยุคสำรวจนี้นะครับผม ก็จะเป็นสิ่งสำคัญทางศาสนานะครับ Great Work เหล่านี้ก็จะเพิ่มค่า Happiness แล้วก็ค่า Culture อะไรอย่างนี้นะ เนี่ยครับ ก็ทำให้เมืองเมืองนั้นเนี่ยได้ไปเลยนะครับ Culture และ Happiness นะฮะ โดยที่ความสำคัญของมันจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ค่า Culture หรือ Happiness แต่มันเป็นVictory Path นะครับ สาย Culture นั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำให้เราปลดล็อกแต้มเอาไปใช้ในยุคหน้าครับผม ซึ่งในการปลดล็อก Temple มาแล้ว สร้างศาสนามาแล้วก็แนะนำให้วิจัย มันก็จะเปิดสาย Theology นะครับ ก็แนะนำให้วิจัย Theology อันนี้มาครับ ส่วน Reformation เนี่ย อันนี้แล้วแต่นะครับ ไม่ได้สำคัญมาก แต่แนะนำที่สำคัญที่สุดก็คือ Piety เสร็จปุ๊บก็มา Theology ครับอ๋อแล้วก็พอวิจัย Piety เสร็จเนี่ย มันจะยังไม่ให้เราสร้างศาสนาทันทีนะครับ คุณต้องสร้าง Temple ให้เสร็จก่อนนะครับ จะใช้เงินซื้อเลยก็ได้ ครับผม ส่วนในการเลือก buff ของศาสนาเนี่ย ก็ Reliquary Belief เนี่ยเป็นวิธีที่ทำให้เราได้ Relic มานะครับ ซึ่ง Relic ทั้ง Belief Relic อันนี้แล้วก็ Founder เนี่ยมัน มีจำกัดนะครับ แล้วก็ ถ้าใครสร้างก่อนได้เลือกก่อนนะครับผม ดังนั้นเป็นความสำคัญมากที่เราจะต้องวิจัย Piety ให้ได้ไวๆนะครับผม แล้วก็รีบก่อตั้งศาสนาให้เร็วที่สุด ไม่งั้นจะเหลือ choice ที่ไม่ค่อยดี เหมือนผมนะครับผม สร้างไม่ทันบอทมันนะ อ่ะข้อต่อมาครับผมจะพูดถึงลำดับการ วิจัยเทคโนโลยี เทคโนโลยีแรกที่เราอยากได้ครับผมต้องเป็น Astronomy นะครับผม เพราะอะไร เพราะว่า Astronomy เนี่ย จะปลดล็อก Observatory ครับหอดูดาวนะทำให้เราสามารถเพิ่มค่าวิทย์ได้มากขึ้นนะ ซึ่ง มันสำคัญมากครับ ปลดอันนี้ก่อนแล้วอันอื่นจะปลดเร็วขึ้นตามมานะครับผม ส่วนอันที่ 2 ที่ผมแนะนำคือ Cartography ครับ เพราะว่า Cartography เนี่ยจะทำให้unit ของเราเนี่ยสามารถลง Deep Ocean ได้ ค่ะ ก็ต่อมาคือ Deep Ocean คืออะไรใช่ไหม คือในช่องที่เป็นทะเลที่เป็นน้ำอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่ 2 แบบ น้ำตื้นกับน้ำลึกครับ สีจางกับสีเข้มนะ ก็น้ำตื้นเนี่ยมันจะเป็น coastal นะครับ แต่ว่าวิธีดูที่ดีกว่านี้ก็คือให้เปิดยิวขึ้นมาครับ สังเกตเลย coastal มันจะมียิวนะ แต่ว่าถ้าเป็น deep ocean มันจะไม่มีนะครับ ซึ่ง ในยุคสำรวจเนี่ยเราจะไม่สามารถออกมายัง open ocean อะไรอย่างนี้ได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นยุคนี้เราสามารถออกได้ถ้าเราวิจัย cartography ครับผม แต่ว่ามันก็จะยังมีข้อจำกัดอยู่นะครับทำให้เราไม่สามารถแบบว่า สมมุติออกมาเนี่ยเราจะใช้ค่า movement หมดเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเหลือเท่าไหร่นะแบบลงขยับได้ทีละ turn ละช่องเท่านั้นนะครับ และทุกครั้งที่เราจบ turn ถ้า unit ของเราอยู่ในช่อง Open Ocean เนี่ยจะเสียเลือดประมาณ 20%ด้วยนะครับ แต่ ดังนั้นก็จะมีอีกอันนึงครับที่ปลดล็อกทำให้ unit ของเราสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระคือ Shipbuilding นั่นเองครับผม ก็แนะนำ Astronomy Cartography แล้วก็มา Shipbuilding เลย Shipbuilding เนี่ยจะทำให้ unit ของเราเนี่ยสามารถลง Open Ocean ได้โดยที่ไม่เสียค่า Movement เป็นพิเศษนะครับ ก็คือสามารถวิ่งได้เร็วนะครับ แล้วก็ ไม่โดน damage จากการอยู่ใน Open Ocean แล้วนะครับ ก็คือเหมือนมีเรือที่ดีแล้วนะครับทำให้ unit ของเราเนี่ยสามารถท่องโลกกว้างได้อย่างอิสระครับ แนะนำเลยเพราะว่าการเล่นในยุคสำรวจเนี่ยการไปอย่าง distant land เนี่ยก็คือดินแดนที่ข้ามฟากมาจากฟากบ้านเกิดเนี่ยมันมีโบนัสต่างๆมากมายเลย ทั้งการเก็บ Treasure Fleet Resource หรือว่าการที่เราจะยึดเมืองของศัตรูได้นั่นเองนะครับผมอ่ะข้อต่อมาครับผม ให้ใช้ทหารให้คุ้มนะครับ ซึ่ง คือใน turn ที่2นะครับ ใน turn แรกเนี่ยเราจะยังไม่มี City State นะครับ พวก Independent People จะยังไม่เกิด แต่ว่าใน turn ที่2เนี่ย Independent People มันจะเกิดขึ้นมานะครับ ก็ให้เราเนี่ยเอา Commander ของเรานะครับ รีบไปเคลียร์แคมป์ให้เร็วที่สุดนะครับ แย่งกันกับ bot เลยนะครับ ก็รีบไปครับ เอาในทวีปตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ เคลียร์ให้หมดทุกแคมป์นะครับ ไม่ต้องเก็บไว้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว City State เนี่ยมันจะโดน bot ฆ่าทิ้งนะครับ ดังนั้นไม่ต้องเก็บไว้ครับ ไม่ต้องไปผูกมิตรด้วยนะ เพราะว่าผูกมิตรไปมันก็ตายอยู่ดีนะครับผม แนะนำให้เผาทิ้งไปเลยนะครับ เก็บยิวพิเศษ เก็บโบนัสอะไรมาให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ให้ใช้ทหารให้คุ้มอีกอย่างก็คือ ถ้าคุณเล่นระดับความยากที่แบบว่า ไม่ได้เป็นระดับ deity อ่ะคุณไม่ต้องทำข้อนี้ก็ได้ แต่ผมแนะนำว่า ถ้าทำแล้ว คุณจะ ไปได้เร็วมากขึ้นครับ ก็คือการที่เอา กองทัพของคุณน่ะมายึดเมืองบน Distant Land บนทวีปหลักของศัตรูอ่ะก็คืออย่างเงี้ยเริ่มมาอันนี้เมืองหลวงเริ่มเมืองแรกใช่ไหม Distant Land ก็คือแบบว่าข้าม Open Ocean มาเนี่ย อันนี้คือ Distant Land แล้วนะถ้าข้าม Open Ocean ปุ๊บเป็น Distant Land เลย แต่ว่ามันจะมีทวีปหลักอีกนะครับ ก็ให้มายึดบนทวีปหลักเลย นะ แล้วคือบนทวีปหลักเนี่ยมันจะมี bot ที่เก่งๆอยู่นะครับ แนะนำให้ยึดสักเมือง2เมืองนะ เพราะว่า มันจะเป็นการตัดกำลังคู่แข่งนะครับ ให้เล็งเป้าหมายที่เก่งที่สุดนะครับ อย่าเล็งตัวที่อ่อนที่สุด เพราะอะไร เพราะว่า เมืองของมันเนี่ยจะถูกสร้างไว้ค่อนข้างดีนะ ซึ่งอย่างผมเนี่ยผมก็เล็งเมืองนี้ไว้นะ เดี๋ยวเจอกันอ่ะมันก็ส่งมาข้อต่อมาเลยครับ ข้อที่5ครับ คือก่อนจะยึดเมืองเนี่ย ให้ส่งมิชชันนารีนะครับ มาเผยแพร่ศาสนาก่อน เพราะว่าจะสามารถทำให้เราสามารถเก็บแต้ม สายทหารได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเรายึดเมืองที่นับถือศาสนาของเราอยู่ก่อนที่เราจะยึดนะ โดยที่วิธีการเผยแพร่ศาสนานะครับ ก็ให้เอามิชชันนารีของเรานะครับ เผยแพร่ในช่อง Urban กับ Rural อ่ะดูยังไงว่าเป็น Urban กับ Rural Urban เนี่ยก็คือช่องนี้ครับ จะเป็นช่องที่เป็นเมืองนะครับ ถ้าเอาเมาส์ไปจ่อเนี่ยมันก็จะเขียนอยู่ว่าเป็นช่องอะไรนะ นี่ Urban Quarter อย่างงี้นะ อันนี้เป็น City Center City Center ก็เป็น Urban เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น Urban เหมือนกันนะ คือ Urban เนี่ยคือช่องที่มีสิ่งปลูกสร้างอยู่ ส่วน Rural เนี่ยคือช่องที่มีการแบบว่าทำเหมืองทำนาอะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้คือเป็น Rural นะ ก็เป็นเขตนอกเมืองกับเขตในเมืองนั่นเอง เอามิชชันนารีไปเผยแพร่ในเมืองทีหนึ่งนอกเมืองทีหนึ่ง เราก็จะสามารถทำให้เมืองนั้นนับถือศาสนาของเราได้นั่นเองครับผม แล้วก็ถ้าเราเอาทหารไปยึดเมืองที่นับถือศาสนาของเราอยู่ก่อน ก็จะได้แต้มสายทหารมากขึ้นการยึดกว่าการยึดเมืองเฉยๆนั่นเอง ข้อที่ 6 ครับ ให้มองหา Treasure Fleet Resource อยู่เสมอ Treasure Fleet Resource เป็นยังไงครับ คือ Resource ที่จะมีไอคอนแบบว่าเหมือนรูปสายน้ำอยู่ข้างล่างครับ แล้วก็ถ้าเอาเมาส์ไปจ่อเนี่ย ก็จะมีคำว่า Treasure Resource ครับผม คือถ้า Treasure Resource เนี่ยมันอยู่บนทวีปห่างไกลนะ Distant Land เนี่ย แล้วเราสร้างเมืองแล้วก็ improve มันเนาะแบบอย่างนี้คือแบบว่าอ่ะสร้างอะไรแล้วสร้างแบบว่าเป็น wood cutter แล้วในช่องนี้นะครับ ก็คือเราครอบครองช่องนี้แล้วนะ แล้วก็สร้างเมืองแล้วก็สร้าง fishing quay นะครับ fishing quay ก็คือแบบเป็นท่าเรือประมงอันเนี้ยก็ราคาไม่แพงนะ ซื้อง่ายๆครับ fishing quay ก็มาซื้อได้เลย อันนี้ผมซื้อหมดแล้วนะ ซึ่งพอมี fishing quay มี treasure fleet resource แล้วเนี่ย แล้วก็ต้องวิจัย shipbuilding ไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีครบ 3 อย่างคือ fishing quay treasure fleet resource และ shipbuilding นะครับ จะทำให้เกิด treasure fleet ขึ้นมาครับ treasure fleet เนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนเรือสมบัตินะครับ เห็นว่ามีทองอยู่นะ ในเรือเนี่ย ถ้า treasure fleet มันมาถึงทวีปใหญ่เมื่อไหร่นะครับ มันจะสามารถ unload cargo ได้ทำให้ทวีปหลักของเราเนี่ยได้เงินนะครับ 100 โกต่อ1 treasure fleet นะ และก็ได้แต้มeconomic ด้วยครับผม ได้แต้ม treasure fleet ด้วยนะ ซึ่งแนะนำให้โฟกัสกับสายนี้อย่างเต็มที่ครับในยุคสำรวจนี้เพราะว่ามันมี Legacy Option ที่ดีที่สุดอยู่ครับผมก็คือทำให้เมืองของเราเนี่ย ยังคงเป็น city อยู่หมายถึงว่า city ที่เราอัปเกรดไปแล้วอะ ถ้าปกติเวลาข้ามยุคอะ city มันจะกลับไปเป็น town แต่ถ้าเรามีLegacy Option เนี่ย เราเลือกไว้เนี่ยมันจะทำให้ city ของเราเนี่ยยังคงเป็น city อยู่ไม่กลับไปเป็น town นั่นเองครับทำให้ประหยัดเงินไปได้หลายพันนะครับสำหรับคนที่มี city หลายๆเมืองนะครับ เรายังอยากจะได้ city อยู่แน่นอนนะครับ ก็แนะนำให้ทำให้ได้ครับผมสายนี้ ทำไม่ยากครับก็มองหา Treasure Feed Resource ให้เจอนะครับ จะยึดเมืองของศัตรูก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นเมืองที่อยู่บน Distant Land เท่านั้นนะครับถ้าในทวีป เดียวกันกับเราโดยที่ยังไม่ได้ข้ามทะเลใหญ่เนี่ยถือว่ายังเป็นทวีปเดียวกันนะครับ ยึดครอง Treasure Feed Resource ไปก็ไม่ได้อะไรนะให้ไปยึด ของ ที่อยู่ข้ามทะเลมาแล้วนะครับอย่างอันเนี้ยได้นะ อย่างอันเนี้ยก็ได้เห็นป่ะ เนี่ยก็ได้เนี่ยได้ ประมาณนี้นะ ข้อสุดท้ายครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าวิธีทำยิวให้ได้40ต่อช่องทำยังไงครับเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขการเก็บแต้มของสายวิทย์นะ ใช่ปะทำไงดี วิธีทำครับก็คือ ให้ทำเมืองของเราให้ใหญ่ที่สุดครับมีเมืองเป็นเมืองหลวงก็ได้หรือว่าเมืองรองก็ได้ ทำให้มันใหญ่โตที่สุดแล้วก็ยัด Specialist เข้าไปครับผมเนี่ยอย่างอันนี้ใส่ Specialist เข้าไปแล้ว2คนนะได้ยิวช่องนี้47นะครับ อันนี้ใส่เข้าไปคนเดียวอยู่นะพอได้อีกคนหนึ่งมาเนี่ยก็น่าจะได้แล้วนะครับ เห็นไหมอันนี้ยิว32นะมันจะนับให้นะครับ total ดูช่อง total yield นะ ทำให้ได้40นะครับแล้วเราก็จะทำ quest อันนี้สำเร็จนะครับ ซึ่งแน่นอนการปั๊ม อาหารมากๆเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่จะทำให้เราได้ ยิวช่องละ40พวกนี้มานะครับแต่ว่ามีข้อห้ามข้อควรระวังครับคือ City Center ไม่นับนะดังนั้นให้ทำ รอบๆนะครับให้ทำเป็นช่องอื่นๆนะ โอเคครับก็ จบแล้วครับสำหรับ7เทคนิคการเล่นยุคสำรวจให้เทพนะครับ รวมๆก็คือพยายาม ดูเล่นกับ Distant Land นะครับ ทุกอันเนี่ย Legacy Path ทุกท่านเนี่ย Culture Economic Military เนี่ย3อันเนี้ยเกี่ยวข้องกับ Distant Land หมดเลยครับดังนั้นการสำรวจ ก็สมชื่อครับเป็นคีย์หลักเป็นธีมหลักของยุคนี้นะครับ คุณต้องทำการค้ากับต่างแดนคุณต้องเผยแพร่ศาสนาในต่างแดนคุณต้อง ยึดเมืองในต่างแดนหรือว่าจะสร้างเมืองในต่างแดนก็ได้เช่นกันนะครับผม ประมาณนี้ครับการเล่นในยุคสำรวจก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับถึงแม้ว่ามันจะซับซ้อนไปหน่อยถ้าใครอยากดูเป็น gameplay เต็มๆก็กด playlist ใต้คลิปได้เลยนะครับเป็นไลฟ์ของผมที่เล่นตั้งแต่เริ่มต้นยุคสำรวจจนจบยุคสำรวจเลยก็สนุกดีครับผมยุคนี้ ก็ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ